และนี่คือ deck Pixie คาสิโน ที่ผมใช้เล่นขึ้น rank ร้อย ในซีซั่นนี้ของเกม Marvel Snap ครับ เหตุผลที่ผมเรียกมันว่า deck คาสิโนเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันคือ deck ที่จะหวังใช้ความสามารถจาก Pixie ใน stream ที่ผมเล่นเนี่ย deck นี้ก็มี win rate ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เก็บ kill มาให้ผมได้ถึง สามสิบ กว่า kill เลยครับ ใครกำลังหา deck Pixie มันๆอยู่ แต่ว่าไม่อยากเอาไปเล่นกับไฮโบก็เอา deck นี้ไปลองกันดูได้ครับซึ่งเมื่อ combo ของ deck นี้มันติดแล้วเนี่ยภาพก็จะเป็นประมาณนี้ เธอไม่ไหว สวยเลย สวยเลย สวัสดีเหมือนกัน สวัสดีเหมือนกันครับ อ๋อ วิธีการเล่นของ deck นี้ก็ตามชื่อเลยครับ มันคือ deck คาสิโนสุ่มลุ้นดวงอย่างเดียวเลยนะ เราจะใช้ประโยชน์จากความสามารถของ Pixie หวังให้ Pixie สลับการ์ด หก Energy เก่งๆ ที่เราใส่เข้ามาใน deck สลับ Infinaut สลับ Magneto Skaar She-Hulk Doctor Doom อะไรพวกนี้ กับการ์ดศูนย์ Energy หรือว่า หนึ่ง Energy ที่เราใส่เข้ามาใน deck นะ สลับกับ Wasp สลับกับ Yellow Jacket สลับกับ Sunspot สลับกับ Armor อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ใช้การ์ด หก Energy ถูกๆ เหล่านี้ในการเอาชนะฝั่งตรงข้ามนะ นั่นคือ combo หลักของ deck นี้เลยครับ ลง Pixie แล้วก็ภาวนานะ แต่ว่าถ้า combo Pixie เราไม่ติดเนี่ย เราก็จะยังมี combo รองอย่าง Hope Summer ใส่เข้ามาใน deck ด้วยครับ ใส่ Hope Summer เข้ามาเราสามารถทำ combo Infinaut She-Hulk ได้ตั้งแต่ turn หก หรือว่าจะใส่ Hope Summer เข้ามาเพิ่ม Energy ไปเล่นการ์ดตัวใหญ่ๆ ให้ไวกว่าฝั่งตรงข้ามก็ได้เหมือนกัน แล้วใน deck เราก็จะมีการ์ดอย่าง Mobius ครับ อันนี้ก็สามารถแก้ทาง Pixie แก้ทางการลด Energy ของฝั่งตรงข้ามได้ หรือว่าจะเอามา combo กับ Pixie ฝั่งเราก็ได้ครับ ถ้าเราเล่น Pixie ใน turn สอง แล้ว Mobius ใน turn สามเนี่ย ไอ้การ์ดศูนย์ Energy ที่ถูกสลับไปเป็น หก Energy สลับไปเป็น ห้า Energy อะไรพวกนี้ มันก็จะไม่ถูกเพิ่ม Energy เราก็จะยังสามารถเล่นการ์ดเหล่านี้ได้ที่ศูนย์ Energy เหมือนเดิม แล้วก็ใบสุดท้ายใน deck ก็คือ Armor ครับ ก็ใส่มาเพื่อ protect การ์ดตัวใหญ่ๆของเรานะ ก็ง่ายๆประมาณนี้เลยครับสำหรับ deck Pixie Casino สำหรับของที่จำเป็นจริงๆที่จะสามารถเล่น deck นี้ได้เนี่ยก็คือ Pixie แล้วก็การ์ดศูนย์ Energy ทั้งหลายครับ Pixie เป็น combo หลักของ deck ส่วน Wasp กับ Yellow Jacket ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ deck นี้มันเสถียรทำให้ deck นี้แรง ถ้าเราไม่มีการ์ดศูนย์ Energy ให้สลับ combo มันก็จะไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ครับ แต่ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยสามารถทดแทนได้หมดเลยนะ ไม่มีการ์ดหก Energy ตัวไหนก็ไปใส่การ์ดหก Energy ตัวอื่นเก่งๆ เข้ามาแทนได้หมดครับ ใส่ Blob เข้ามาก็ได้ ใส่ Alioth Leader Giganto The Hulk อะไรพวกนี้เข้ามาก็ได้ครับ ถ้าไม่มี Hope Summer ไม่มี Mobius ก็สามารถไปใส่การ์ดสอง สาม Energy เก่งๆใบอื่นเข้ามาแทนได้ ใส่ Wave เข้ามาก็ได้ครับ ใส่ Jeff อะไรพวกนี้เข้ามาแทนก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะ การ์ดสอง สาม Energy เก่งๆสามารถใส่เข้ามาตรงนี้ได้หมดเลยครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ก่อนที่ไปดู Highlight gameplay กันวันนี้ ผมก็ขอแนะนำร้านโนเกียไลน์และเกมมือถือ ราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้ ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต ขาแว่นบางเบา ทับไม่หัก ตกไม่แตก ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
ดีว่า โอเคเกมนี้มือสวยนะ ขอขอดู turn สองก่อน ถ้า turn สองแมกนิโต้ไม่ขึ้นเกียนโต้ไม่ขึ้นจะ snap อาจุมมา สวยเลยสวยเลยอ๋อคิดว่า Pixie นับเป็นการประเภทสร้าง deck แนวใหม่ไหมก็ก็นับได้อะ ก็นับได้แต่มันก็คล้ายๆล็อกจออะ นับนับว่าเป็นแนวใหม่ได้ไหมไม่รู้ว่ะ นับก็ได้แหละ Armor cost ศูนย์ เป็นเรื่องราวของอามัวที่ cost ศูนย์ อามัว cost ศูนย์นี่ดีปะวะ โอเคอามัวสามเลน สามเลนไปเลย จุกจุก ที่นี่จะไม่มีใครตาย อาตุมา นี่นี่คือบ้านของอาตุมาที่แท้จริงนะครับทุกคน นี่คือบ้านที่แท้จริงของพี่อาจุม พี่อาจุมปลอดภัยทุกหนแห่งไม่มีใครทำอันตรายพี่ได้ ผมผ่านนะผ่านเลยพี่นอต ไม่มีใครทำอะไรพี่เขาได้ เอ่อ อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าไหม ทิ้งกลางดีกว่ากลางมันกลางมันแต้มเขาเยอะเกินอ่ะ โอ้โห โอ้โหแต่ดีนะที่เรายังไหว สวัสดี สวัสดี แน่นแน่น ขอ Pixie หน่อย ราคาดีไหมก็เก่งครับ ก็เก่งในธานอสเก่งใน เอ่อ Black Knight อะไรพวกเนี้ย อยากได้ของไปเสริมก็เปิดได้ครับ ต้องมี Pixie อ่ะไม่ไม่ใช่ Pixie ต้องต้องมี Hope ตอนนี้ใบที่แบกเราไม่ใช่ Pixie แล้ว ถ้านับแค่ Pixie ที่เล่นมา deck ไหนภาษีดีสุด deck นี้มั้ง Pixie มาเดี๋ยวเหมือนจะช้าไปแล้ว เหมือนจะช้าไปแล้วครับแต่เขาเขาทิ้งเฮล่าไปแล้วนะ เขาทิ้งเฮล่าไปแล้วอาจอาจจะเป็นไปได้ไหม จะเป็นไปได้ไหมอุ๊ย ติดเธอไม่ไหวอุ๊ย
สู้สนับ
ผมสู้นะผมสู้คนนะผมบอกก่อนนะ สู้คนนะครับ เอาไงดีเขาเขาจะเล่น Infinaut แน่ๆแชทใช่ปะ play เขาคือ Infinaut แน่ๆแต่คำถามคือตรงไหน เขามีแปดจี้ลุ้นได้ปะวะเนี่ย สวัสดีเหมือนกัน สวัสดีเหมือนกันครับ อิ่มท้อง อิ่มท้อง
ชัยชนะ
ขอลานิมใส่ดูไหม ขอขอลองเล่นไปเรื่อยๆก่อน ขอกินอะไรกินหมูกระเทียมครับ
โอ้ snap
เจอคนไทยว่ะ ลุยไปเลยพี่พี่
คู่ต่อสู้
พี่ซี่แปลงร่างน้อง Pixie เหมือนกันว่ะ โอ้โหเขาใหญ่กว่า Pixie Enjoyer เขา สาม เอ็ม ใส่ว่ะเสียใจว่ะ เสียใจที่เขามี สาม เอ็ม และค่อนข้างดีใจที่ผมมีเหมือนกัน ผมดึง win con เข้ามาตรงนี้ให้หมดเลย ดึงไซคอบดึงนี่มาตรงนี้ให้หมดเลย เลิกงานมายังไม่ลงเลยไม่ลงครับโหกรอบการเป็นไง อยากดู win rate deck ที่ผมเล่นก็เครื่องหมายตกใจตามด้วยคำว่า deck เลยครับดูได้ตั้งแต่ต้น stream ยันท้าย stream กดผ่าน double She-Hulk ชนะได้ปะวะ ชนะไงอ่ะ วาเดียน วาเดียนคุณลุงน่ารักเกิน เป็นไปได้ไหม อาวีกูดวะ วีอาร์กูด
ชัยชนะ
ฮบซัมเมอร์ประมาณ tier ไหน tier หนึ่ง Pixie มันสลับแบบ shuffle เลยเหรอ shuffle เลยครับ ไม่ไม่ได้แลก cost กันแค่สองใบอะ shuffle หมด ก็โดน สาม เอ็ม ก็ สาม เอ็ม มันเพิ่งลง สาม เอ็ม เพิ่งลง turn ห้า turn สี่ turn อะไรสักอย่าง rank อะไรแล้วแปดสิบเจ็ดแล้วครับ โอ้ยเจอ deck ทำลาย โอ้ย แล้วว่าน้องเยอะไง น้องไม่มาแล้วไง น้องบอกว่าเยอะไม่ขึ้นแล้ว ต่างคนต่างงอน สวัสดีคุณซันชายนี่ครับ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ผมควรจะทำอย่างนี้ดีไหมเนี่ย หรือผมไปชีฮักอินฟินอร์เธอสุดท้าย ผมกลัวเขาได้เหมือนกันนะเด้กลัวเขาได้เหมือนกันแล้วกลัวจะไม่ไหว โอเค ขอนะครับ เออเอาไงดีวะ ควรเติมอย่างนี้ดีไหมวะ ยังไงดีวะ หรืออย่างนี้เขาจะเล่นอะไรวะทุกคน ไม่มี สาม เอ็ม ใส่อะไร ใส่เวฟก็ได้ครับ เราเดดพูลโอเค อ่า ถ้าเดดพูลตัวนี้ตายเราแตก ถ้าเดดพูลตัวนี้ตายเราแตก เป็นเรื่องโชคดีที่เรารักษาชีวิตเดดพูลเอาไว้ เกมนี้ดี วอชิงตันดีซี เราส่งวอสส่งดูมไปได้สวัสดีคุณเอ็มเอ็มเอ็นครับ ขอ สาม เอ็ม ขอโฮป ขอพิกซี่ เกม เกม ช่วยด้วยหนึ่งจี้สองจี้สามจี้อยู่ใน deck หมดเลย เธอหน้าจั่วชีฮักไป จั่วชีฮัก แล้วผมจะยอมรับความพ่ายแพ้ โอเคนะ จั่วชีฮักขึ้นมา ทางนู้นเขาคือ ทางนู้นเหมือนจะเป็นตุลาการนะ เหมือนชาเป็นตุลาการ
ฉันคือ Iron Man
รอคลิปจัด deck โฮพิกซี่จากออสอยู่ ก็ดู deck ใน stream วันนี้ก็ได้ครับ เครื่องหมายตกใจตรงนี้คำว่า deck อะ deck ที่ผมเล่นใน stream วันนี้ก็มีบอกหมด มีข้อมูลไว้ในเว็บกดเข้าไปดูได้เลยครับ
ฉันคือ Iron Man
สวัสดีคุณถังครับ อยู่นานจังวันนี้ วันนี้ไม่ร้อยไม่ลงไง ถ้าเขา Onslaught เขามีเท่าไหร่อ่ะ เอ้ย ถ้าถ้าเขาตุลาการเขามีเท่าไหร่อ่ะ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเก้าเลยแล้วสิบห้า ถ้าเขาตุลาการเฉยๆไม่พอหรอปะ แต่ถ้าผมเล่นอย่างนี้เฉยๆ ผมก็จะแพ้ play อื่นที่มันไม่ใช่ตุลาการ อ่า สาม สี่ ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้เขาจะเล่นไหมอ่ะ อ่ะ เล่นตุลาการไหมอ่ะเพื่อน เล่นจริงด้วย
ใจปริศนา
เล่นจริงๆด้วย ขอบคุณครับ
ชัยชนะ
ชัยชนะ มันก็เหมือนทางด่วน มือดีนะ มือดีนะ มือดีนะครับ Pixie มี deck ดีสุดๆกับน้องไหม ก็เยอะแยะครับ ลองหาใน Untapped ดูก็ได้ ลองหาในประวัติการเล่นผมดูก็ได้ครับ เยอะแยะมากมาย โอ้ย แต่เกมนี้ เฮ้ยเฮ้ย Pixie เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะน้อง น้องเขาโกรธอะไรผมปะวะ ทุกคน น้องเขาโกรธอะไรผมปะวะ ทำไมไม่สลับอะไรดีๆให้พี่เลยอะน้อง เอ้ย เฮ้ย ฮัลโหล พี่ผมเสียใจว่ะ ผมเสียใจว่ะ ผมอยากร้องไห้ว่ะ ฮัลโหล น้อง น้องทำอะไรอ่ะ น้องบอกพี่ที ไม่ชอบให้เรียกน้องเหรอ น้องงอนน่ะ ยันโต้ไปทางซ้าย
คู่ต่อสู้สนะ
เขาสแนปเลยว่ะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เลซิฟทิ้งกระโพ เบลดทิ้งกระโพ
ข้าคืออโพคาลิปส์
เขาคืออโพคาลิป I hate I hate this ต้องเพลย์อะไรวะ ต้องเพลย์อะไรวะ ดึงอะไรผมก็ชนะไหม ไม่ละ เฮ้ยเฮ้ยแต่เขาเขามีสวอมเขาถือสวอม เขาถือสวอม อย่างนี้ทิ้งสวอมหรือเปล่า สิบสาม เจ็ด
ชัยชนะ
สบายสบาย เนี่ยครับส่งบอทมาวะ
โอ้ snap
ส่งบอทมาให้สี่ถ้างั้นขอสี่บอทครับ สี่บอทก็ไม่เกี่ยง ทำไมชีฮักศูนย์จี้ก็ชีฮักโดน Pixie สลับอะครับ เนกาทีฟกับ Pixie ไปไหนเก่งกว่า Pixie ครับ ไม่เอาร้อยแล้วเหรอร้อยเดี๋ยว
ต่อสู้สนับ
ว้าว ว้าว ทำไมวันนี้เล่นนานจังตามชื่อ stream เลยครับ ผ่าน เอ๋ เอ๋ เพิ่งมาเท่าไหร่แล้วกำลังจะเก้าสิบ กำลังจะเก้าสิบ
ชัยชนะ
โอเค เอาอะไรขึ้นร้อยดี Pixie Pixie มาแปลว่าอะไร Pixie มาแปลว่าอะไรแชท แปลว่าเราจะ snap แปลว่า we are snapping โอเค It's casino time. Let's go. อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว หมายถึงความชิบหายอะเริ่มมาแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า เธอหน้าเธอหน้าผมควรจั่วตัวใหญ่ได้แล้วนะ มันถึงเวลาที่ผมจะจั่วตัวใหญ่แล้วแชท เข้าใจปะ ถึงเวลาที่ผมจะจั่วตัวใหญ่ใช่และเป็นตัวใหญ่ที่ไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนไปเลย Pixie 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 What are you doing Pixie What are you doing What are you doing Pixie please ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยเหมือนกูไม่ได้ลงเลย Pixie อะ แชทเกมนี้ผมลง Pixie ปะวะ ช่วยบอกกับผมให้ผมได้รู้ดิผมลง Pixie ปะวะเกมเนี้ย
ชัยชนะ
มาละมาละแต่บวกสองแต่บวกสอง Give me some cube. Pixie ไม่มาไม่เป็นไร โอเค รอเล่นฮักเหรอ
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
เอ๋ นั่นมันค่อนข้างแย่มากเลยครับทุกคน I have a plan. I have a small plan. That's my plan right there. แต่แต่ถ้าถ้าอย่างนี้ผมก็ชนะดิ อะไรวะ
ชัยชนะ
ฮะ ตัวนี้ทานอสอีกแล้ว What is What is this? What is happening?
ต่อสู้สนับ
Snap ซะด้วย ไอผมก็ไม่ใช่คนสั่นซะด้วย ไอผมก็ไม่ใช่คน เอ๊ะก๊อปเดทขึ้นมือเลยเหรอ ผมผมเริ่มเป็นคนคนนั้นละ ผมเริ่มละแชท ผมเริ่มที่จะเป็นคนที่อยากจะไปให้ไกลจากที่นี่ละ <laughs> กูเริ่มอยากไปไกลจากที่นี่มากๆแล้ว มากๆเลย อะไร อะไร มาจากไหน อะไร ใคร ทำอะไร อะไร เอ้าโดน สาม เอ็ม นะโดน สาม เอ็ม นะ โดน สาม เอ็ม นะ สาม เอ็ม จู่โจม สาม เอ็ม จู่โจมแชท สาม เอ็ม จู่โจมนับส่วนเปล่า นับส่วนไหวปะวะถ้าถ้าเขามีเนาเราไม่ไหวอะ แล้วเราเขาเขามีไหมอะเนาอะ Does he have it? Does he have it? He does not. Okay, okay. Two more. One more cubes. One more cube. เช็คหน่อย เช็คหน่อย ถืออะไร ถือ Soul Stone เจอแต่ธานอสว่ะ อุ้ย snap เลย snap เลย อันนี้ อันนี้สั่นแล้วหรือเปล่า สั่นแล้วนะ สั่น สั่นเดี๋ยวนี้ สั่นเดี๋ยวนี้ครับ เขาต้องผ่าน turn สองในขณะที่ผมมี Sunspot มันเป็นจุดที่ผมได้เปรียบมาก ฮ่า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 กูไปนอนแล้ว เจอกันทุกคน สวัสดีคุณกฤตนวัฒน์ครับ เสียงโหวตหรือนายทุน นายทุนไม่มาทุกวันหรอก นายทุนไม่ได้มาทุกวัน แต่คุณมาทุกวันใช่ไหม เสียงของประชาชนช่องแชทมาทุกวัน ฉะนั้นใช้เสียงของคุณครับ นายทุนไม่มาทุกวันอยู่แล้ว ไม่มีใครเหมาทุกสัปดาห์ยกเว้นออส อุ้ย ขอบคุณ หนึ่งพัน บาทครับ
เห็นบอกว่านายทุนไม่มางั้นผมขอโหวตเด็คที่โหวตต่ำที่สุด
โหวต deck ที่โหวตต่ำที่สุด วันนี้ Hope Summer กับ Move Control ครับทุกคน Hope Summer กับ Move Control คือ deck ที่ชนะโหวตในการโหวตอันดุเดือดประจำ stream วันนี้ไปครับ ชนะด้วยคะแนน หนึ่งพัน หนึ่งพัน โหวต อันนี้อันนี้คือผมตั้งใจนับเลยยุงคอกี้ครับ อุ้ย
ผมขอ Pixie ครึ่งทางครับ
ขอ Pixie ครึ่งทาง อ้าว คะแนนแทรกซ้อนซะแล้ว อ่า เมื่อเมื่อกี้มีหน่วยงานเพิ่งมาแจ้งว่ามีคะแนนตกหล่นนะครับ มีโหวต Pixie เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน โหวต
แต่ผมอยากเห็นตัวใหม่ทั้งสองตัวขึ้นหนึ่งร้อยวันนี้ครับ
เล่นแม่งสองตัวเลยทุกคน เล่นมันสองตัวไปเลยนะครับ จะเลือกทำไม จะเลือกทำไมถ้าเราสามารถอยู่ด้วยกันได้นะ